เพราะการโจมตีที่เกือบจะสมบูรณ์แบบครั้งนี้ล่ะครับ ดันไปสร้างศัตรูที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมขึ้นมา โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเลย สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือวงจรของการปรับตัว ตามหลักการคัดเลือกโดยธรรมชาติเลยครับ คือพอระบบภูมิคุ้มกันโจมตีเนื้องอก เซลล์ส่วนใหญ่ก็ตายเรียบ แต่มันจะมีเซลล์ส่วนน้อยที่อึดกว่า ทนกว่า แกร่งกว่า รอดไปได้ และเนื้องอกมันก็จะกลับมาโตใหม่อีกครั้ง จากเซลล์ผู้รอดชีวิตชั้นยอดพวกนี้นี่แหละครับ กลับมาที่เมืองเนื้องอกของเราอีกทีนะครับ ตอนนี้กลุ่มกบฏที่รอดตายเนี่ยได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงแล้วครับ พวกมันรู้จักกฎหมายดีขึ้น รู้วิธีปลอมแปลงเอกสารใบอนุญาตต่างๆ และที่สำคัญที่สุดคือ รู้วิธีหลบเลี่ยงตำรวจได้แบบเนียนกริบเลย คำถามที่น่าคิดก็คือ แล้วเซลล์มะเร็งธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันจะไปเอาชนะทีเซลล์นักฆ่า ที่เป็นหน่วยที่แข็งแกร่งที่สุดได้ยังไงกัน คำตอบนะครับ มันซ่อนอยู่ในกลไกความปลอดภัยของร่างกายเราเองนี่แหละ คือบนเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าตัวรับสารยับยั้งอยู่ครับ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนสวิตช์ปิดเป๊ะๆเลย มีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราคลั่ง แล้วหันมาโจมตีเซลล์ดีๆของเราเอง และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนของสงครามทั้งหมด เซลล์มะเร็งที่มันฉลาดขึ้น มันดันไปพัฒนากุญแจที่ถูกต้องขึ้นมาได้ มันเรียนรู้ที่จะเอื้อมมือไปกดสวิตช์ปิดของ T เซลล์ เท่ากับว่ามันปลดอาวุธศัตรูที่อันตรายที่สุดของมันได้สำเร็จแล้ว